ไม่ ครับผม แต่ว่าขอกำลังนี่นะเชิญหลวงปู่ลงประดิษฐานนี่ลูกหลาน จังสันได้ไหม ฮักขนาดว่าหัง อุ้มเลยเลยฮะ อาจจะหลวงปู่หลวงปู่ใหญ่หันหน้าทางด้านทิศตะวันออกพอดี
เอาใส่แก้วนะเฮ้ยมาเฮ้ย เอาใส่แก้วไหนเอา
ออกพอดี คนนงเสื้อดำมาเข้าคิวไว้หน่อยรวมพลไว้หน่อย รวมพลไว้รวมพลไว้
เอาคนแก่ให้คนแก่ก่อน
คนนงทางนี้ขอกำลังช่วยอัญเชิญหลวงปู่ช่วยหน่อย ให้สองให้สองมาสองมา สองสอง
คนเสื้อเหลืองบาดล่าหมูให้ลูกเครื่องกับคนเสื้อเหลืองบาด ครับช่วงนี้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะครับ มือนี่ให้มวน ว่ามวนเด้อมือนี่เด้อเอา ลูกหลานปูบนเอานี่มวนเต็มที่ได้มือนี่
สำหรับ คน ครับ
ครับลูกหลานพะเนามือนี่มวนเต็มที่เลยครับ
หัวใจซ้าย ได้แต่คอยก็ยืนท่า หัวใจซ้ายมันลอยได้แต่คอยก็ยืนท่า บอกให้ไป อยู่หน้าของ บอกให้ไป อยู่หน้าของ โศกเศร้า มนมนไม่คองบ่เห็นจอซึมเศร้าเหงา เอ้ยหมดจ้อยบ่ถึงห่วง
จะไปขอ น้องคนดี น้องตุ่มรอวันนั้น วันวา
มากันมา ก่อนจะหน่อยคน ไว้ แดดสุดยอดเลยครับ สุดยอดสุดยอด เอาอีกหน่อยก็ได้ สุดยอดเลยเพลงนี่โอ้กล่องคือคักเรา
เอาก็เห็นดีๆนะเจ้ามึงก็จะไปเต้นเจ้ามึงดู
มันใกล้มันใกล้ วาสนาเก่าๆวงงานหลานงานหลวงอย่าไปอีกนะ
จะมาเอาเด้อตอนปีใหม่เนี่ยบ่เห็นจ้าไม่เห็นแต่กระโปรง
บ่งานบุญกฐินเราต้องเห็น โอ้ยยอดยอดบัตรคณะเว้ย บัตรคณะ ถ้าเอากันถ้าเอากัน
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่เองนะตอนแรกเขาบอกปล่อยวันนี้ไง หนังสือไปนะเชิญ400,000 ตัว เสร็จแล้วอยู่ๆบอกว่าเปลี่ยนเนาะ <laughs> เปลี่ยนมาเป็นเมื่อวาน
เมื่อวานเนี่ยกลัวว่า
ไปรับมาจากประมงเมื่อวานก็ไป
ว่า เอาไว้ เอาไว้นาน
นครเขาบอกให้ปล่อยเอามาแล้วก็ปล่อย
ๆกลัวว่าตาย
พี่น้อง บ้านดอนเตย ที่มอบสนับสนุนก็คงจะเป็นช่วงจะเอาช่วงไหน ช่วงเอาไว้ถึงเรื่องเรื่องใจบางทีเป็นรอบนะ ผู้ใดเป็นเรื่องเป็นก็ขอให้นายก ขอให้เรื่องนี้ที่สำคัญเลยเนี่ย พูดไปที่ถูกต้องยาก มาให้มัน เป็นธรรมชาติบ้านเฮา ไปทั้งหมดเลย ขอบคุณ ครับรองนายก ครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็กำลัง สรงน้ำพระคุณเจ้าหลังจากที่ผู้ที่ได้สรง น้ำเป็นสิ่งที่เย็นพี่น้องครับน้ำเป็นสิ่งที่เย็น เมื่อพบใส่ยะก็ ชุ่มชื่น นะครับเย็นฉ่ำเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าขอให้ ถึงแม้ว่าอากาศที่ร้อนปานใดก็ตามขอให้ใจเราเย็นคือกันกับน้ำนะครับ พี่น้องไอ้น้อง ทุกผู้ทุกคนที่มามื้อนี้นั้นก็ขอให้ใจเย็นๆเฮ็ดอย่างให้ใจเย็นนะครับให้คิด ให้ ใจเย็นไว้คือกันกับน้ำเพิ่นว่าอันนี้เราเป็นสิ่งที่ดีงามการขอ
ถ้าเรามีความสุขตรงนั้นก็คือบุญ นะคะตรงนั้นก็คือบุญเพราะฉะนั้นเรามาทำบุญวันนี้เราอิ่มบุญนะคะเราอิ่มบุญการอิ่มบุญไม่ใช่เหมือนอิ่มข้าวนะคะเราจะอิ่มตลอดเวลาหน้าตาของเราจะสดใส
พี่น้องเอ้ย นับแต่มื้อพ่อกับแม่สิแก่เฒ่า เพิ่นคอยเฝ้าเด้อลูกหลานคืนบ้านสา มาสืบสานมาแปลงสร้างถางไฮ่นา มาซอยพาบ้านนาเฮาให้เฮืองหุ่งพี่น้องเอ้ย กลับคืนถิ่นอีสานบ้านของเฮาถิ่นกำเนิดเกิดเก้าหลวงพ่อพระเนาที่เฮาบูชา อบอุ่นใจแท้พ่อแม่พี่น้องกลับมา อบอุ่นใจแท้พ่อแม่พี่น้องกลับมามากินข้าวเหนียวปลาร้าก้อยกระป๋อมแกงอ่อมผักหวาน แม่น้ำสงครามแสนงามเมื่อยามเย็นเฮาเคยว่ายเล่นอาบน้ำชุ่มเย็นสนุกสนานอยากให้พี่น้องมาร่วมสืบสาน อยากให้พี่น้องมาร่วมสืบสาน มาสร้างตำนานสืบสานงานบุญประเพณี วันสงกรานต์ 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 มีงานสรงน้ำพระเนา งานคืนสู่เหย้า ลูกหลานพระเนาคืนถิ่นทุกปี รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ตามประเพณี รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ตามประเพณี ขอพรให้สุขี เงินทองให้ไหลมา กลับคืนถิ่นอีสานบ้านของเฮา กลับคืนสู่เหย้าลูกหลานพระเนาบ่ถิ่มบ่ปา มาตอบแทนคุณบิดรมารดา มาก้มกราบบิดรมารดา เคยล่วงเกินสิ่งใดนะ ลูกขอขมาในวันสงกรานต์ มาเด้อลูกหลานเอ้ย พ่อแม่พี่น้องลุ่มน้ำสงครามบ้านเฮา มาสืบสานแปลงสร้างบ้านเฮาให้เฮืองฮุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย วันสงกรานต์ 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 มีงานสรงน้ำพระเนา งานคืนสู่เหย้า ลูกหลานพระเนาคืนถิ่นทุกปี รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ตามประเพณี รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ตามประเพณี ขอพรให้สุขี เงินทองให้ไหลมา กลับคืนถิ่นอีสานบ้านของเฮา กลับคืนสู่เหย้า ลูกหลานพระเนาบ่ถิ่มบ่ปา มาตอบแทนคุณบิดรมารดา มาก้มกราบบิดรมารดา เคยล่วงเกินสิ่งใดนะ ลูกขอขมาในวันสงกรานต์ มาต บแทนคุณบิดรมารดา มาก้มกราบบิดรมารดา เคยล่วงเกินสิ่งใดนะ ลูกขอขมาในวันสงกรานต์
เสียงพิณเสียงแคนโหวดดังก้อง กบเขียดฮ้อง ปลาโตนน้ำ สองฝั่งริมน้ำสงคราม ป่าบุงป่าทาม จังแม่นงามอุดมสมบูรณ์น้อพี่น้องน้อ น้ำสงครามของเฮานี่ แต่ก่อนแต่กี้มีปูปลาหลายน้อยใหญ่ สีของน้ำก็เป็นสีครามงามสดใส เลี้ยวเบิงยามใด ในหัวใจจังแม่นมันเบิกบานน้อลูกหลานเอ้ย มามามายับเข้ามาบักหลายละ ยับเข้ามาใกล้ๆ มาฟังตาสิเว้าเรื่องราวความเป็นมา ของบ้านเฮากับแม่น้ำสงครามสายนี้ ฟังเด้อ เอาตั้งใจฟังเด้อ ลูกหลานเอ้ย
เป็นดังสายโลหิตเลี้ยงชีวิตของคนบ้านเฮา ตั้งแต่พ่อแก่แม่เฒ่า จนฮอดเฮา รุ่นลูกรุ่นหลาน ได้กินได้อาบ ได้ซึมซาบมานานแสนนาน จนเป็นเรื่องราวคับขาน จนเป็นเรื่องราวคับขาน เป็นตำนานลุ่มน้ำสงคราม หลวงปู่ตื้อเลื่องลือนาม น้ำสงคราม งามโสภา พระพุทธรูปทองคำล้ำค่า ศาลปู่ตาเป็นที่พึ่งทางใจ ถิ่นนี้แหละศรีสงคราม เลื่องลือนามระบือไปไกล ตำนานเริ่มที่บ้านศรีเวินชัย แล้วย้ายไปท่าบ่อสงคราม ต่อมาน้ำท่วมหนัก ต้องลำบากสัญจรไปมา พ่อพราหมณ์เริ่มมองหา แล้วย้ายมาที่ริมปากน้ำอูน ตรงน้ำมาบรรจบ ไหลมาพบ เกิดสองสี น้ำสงครามกับน้ำอูนดูเข้าที สมบูรณ์ดีมีกุ้งหอยปูปลา จึงมีอาชีพหลัก คนรู้จัก อร่อยหลาย ของดีทำจากปลามากมาย สร้างรายได้ให้บ้านของเฮา ปลาส้ม ปลาร้า ปลาจ่อม ปลาย่างกลิ่นหอม อร่อยดี ความอุดมสมบูรณ์ที่มี ถึงวันนี้กำลังจะเป็นตำนาน ฝากคนชนรุ่นหลัง ที่ได้ฟังช่วยสืบสาน มหกรรมเทศกาลปลาคือตำนาน เป็นเรื่องราวขับขาน สืบสานตำนานบ้านเฮา ฝากชนคนรุ่นหลัง ที่ได้ฟังช่วยสืบสาน มหกรรมเทศกาลปลาคือตำนาน เป็นเรื่องราวขับขาน สืบสานตำนานบ้านเฮา
ได้ยินได้ฟังแล้ว ลูกหลานแก้วจำใส่ใจ ซอยกันรักษาไว้ ให้แม่น้ำเฮาอุดม ใส่เบ็ด ใส่โตง ใส่มอง จับได้เอาใส่ข้อง ก็ให้เอาแต่โตใหญ่ๆ โตเล็กโตน้อย หรือว่าโตมันไข่ เฮาก็ปล่อยไป ซอยกันเบิ่งแยง เอาส่ำพออยู่พอกิน คันเอาจนหมดจนสิ้น ก็สิบ่เหลืออิหยัง กลับเมือบ้านไปเว้าให้พ่อแม่สูฟัง น้ำสงครามเฮาจั่งสิยังความอุดมสมบูรณ์เด้อ บักหลาอีหลาเอ้ย ไป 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 เมือนอน เมือนอน บัดนี้เดิกแล้ว ตาสิขึ้นไปนอน โอ้ นั่งดนหลายก็ปวดแอวไป โอ้ ไป กู๊ดไนท์ กู๊ดไนท์ โชคดีเด้อหลานๆ เอ้ย